สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีเมษ Aries ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคม ถึง 20 เมษายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1-15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้ 5 ดาบ 9 ดาบ The Sun 6 ดาบ The Empress ราชินีถือดาบ 1 เหรียญ 2 ดาบ เด็กถือไม้เท้า ตัวตนช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ มีความทุกข์ใจหรือมีความลับ หรือทำตัวลึกลับไม่บอกใครไม่พูดกับใครหรือพูดอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งใครถามอะไรก็ไม่ค่อยอยากจะตอบ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นช่วงที่เครียดคิดมาก อาจจะมีปัญหาที่แก้ไม่ตก หรือมีปัญหาที่ระยะยาวจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหา ค่อยๆทำไป ค่อยๆแก้ไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน การเรียนการศึกษาค่อนข้างที่จะหนัก ค่อนข้างที่จะเจอปัญหา เจออุปสรรคเยอะแยะมากมาย อาจจะยาก หรือมีสูตรคำนวณที่เยอะแยะมากมาย หรือจะต้องท่องจำเยอะแยะมากมาย ส่งงานบ่อย ส่งงานถี่ หรือสอบบ่อย สอบถี่ อาจจะทำให้อ่านหนังสือไม่ทัน หรืออาจจะเรียนไม่ทัน เรียนไม่เข้าใจ เรียนไม่ทันเพื่อน แล้วก็ไม่ค่อยจะมีเวลาไปติวกับใคร อาจจะต้องเจอปัญหา หรืออาจจะมีปัญหาที่ เกี่ยวกับตัวเอง คือขัดแย้ง อาจจะไม่ชอบสาขาวิชาหรือคณะที่เรียนอยู่ อาจจะเป็นไปได้เลยทำให้เรียนช้า เรียนไม่เข้าใจ ส่งงาน แล้วก็ไม่ค่อยจะประสบผลสำเร็จตามที่ตัวเองต้องการ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต ช่างต่างๆ หรือทางด้านพาณิชยการ หรือ ทางด้าน เกี่ยวกับพวกช่างที่เป็นทางด้านอาชีวศึกษา วิศวกรรม เกี่ยวกับพวกโยธาพวกโลหะ ออกแบบดีไซน์เกี่ยวกับโลหะวัสดุต่างๆ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การบริหารการจัดการ วิทยาการจัดการ ศิลปศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ สหกิจวิทยาการ วิทยาการคอม วิศวคอม เทคโนโลยี การเงิน การงานอาชีพ งานค่อนข้างที่จะหนัก ค่อนข้างที่จะต้องคิดแก้ปัญหา หรือคิดวางแผนตลอดเวลา หรือจะต้องมีการวิเคราะห์ปัญหา วิเคราะห์หลักการ วิเคราะห์การทำงาน วิเคราะห์ขั้นตอนต่างๆ อาจจะเจอปัญหาแล้วก็จะต้องมีการป้องกันปัญหา หรือมีการแก้ไขปัญหา หรือทำความเสี่ยงเพื่อจะป้องกัน หรือคอยแก้ปัญหาตลอด เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียหรือขั้นตอนการผลิตหรือผลผลิตออกมาที่ทำให้เสียหรือมีผลกระทบ การงานอาชีพที่ทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต วิศวกรอาจจะเป็นด้านโยธา ด้านเครื่องจักรกล ด้านไอที เขียนโปรแกรม ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ นักแก้ไขปัญหาที่ปรึกษา นักวิเคราะห์ นักวางแผน นักวิชาการ นักวิจัย นักเก็บข้อมูล นักโปรแกรมเมอร์ นักเทคโนโลยีทางด้านสารสนเทศ นักการเงิน นักวิเคราะห์ทางการเงิน การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำหรือเป็นเงินประจำ ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่ายแต่ก็ไม่มีเงินเก็บ ส่วนใหญ่แล้วเงินจะหมดไปจากการสำรองจ่ายในเรื่องของการทำงานหรือการแก้ปัญหาของชีวิต หรืออาจจะซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยที่ใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้ คืออยากได้อยากมีก็ซื้อโดยไม่คิดไม่วางแผนก่อน ในส่วนของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยง เราก็ไม่ควรจะเสี่ยงโชค แล้วก็ให้ระมัดระวังให้ดีในเรื่องของการเข้าไปในสื่อโซเชียลหรือเข้าไปในที่เกี่ยวกับ ไอที หรืออินเทอร์เน็ตต่างๆ อาจจะไปติดพันการพนันออนไลน์ หรืออาจจะไปติดกับดักของพวก call center หรือพวกที่ทำให้สูญเงินได้ อาจจะล่อลวงให้ลงทุน ไม่ควรจะลงทุนหรือทำอะไร พยายามเก็บเงินให้ดี สุขภาพค่อนข้างจะไม่ค่อยแข็งแรง แต่ก็ไม่มีโรคประจำตัว ส่วนใหญ่แล้ว สุขภาพไม่ดีหรือสุขภาพเสีย เกิดจากความเครียด เกิดจากการไม่ปล่อยวาง ไม่เดินทางสายกลางหรือไม่รู้จักเพียงพอ อาจจะคิดเกินตัวหรือทำอะไรที่เกินตัวหรือใช้เงินใช้แรงกายเยอะแยะมากมาย เกินที่ตัวเองจะรับไหว อาจจะเป็นหนี้เป็นสินได้ หรืออาจจะไปติดค้างอะไรใครเขาไว้ ให้คนอื่นมาคอยช่วยเหลือ แล้วสุดท้ายก็ต้องไปช่วยคนอื่นเขา ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางร่างกาย ทั้งทางการเงิน หรือทางด้านความคิด พยายามอย่ารบกวนใครต้องทำอะไรด้วยตัวเอง แก้ปัญหาด้วยตัวเอง แล้วก็ต้องรู้จักประหยัดมัธยัสถ์จะได้ไม่ทำให้เสียสุขภาพหรือคิดมาก ในส่วนของอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆหรืออุบัติเหตุใหญ่ ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศหรือในการเดินทางไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ช่วงนี้ยังไม่พบเจอใคร ยังคิดที่จะแก้ปัญหาของชีวิตของการงานหรืออะไรหลายๆอย่างให้ลงตัวก่อน อยากจะทำอะไรให้มัน เกิด ผลดีหรือประสบความสำเร็จแล้วค่อยว่ากันใหม่ ในส่วนของทางร่างกายก็มีความสุขกายอยู่บ้าง หรืออาจจะสุขใจอยู่บ้าง หรืออาจจะได้รับความรักความอบอุ่นจากครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ดี ก็เลยยังไม่สนใจในเรื่องของการมีแฟนมีความรัก ในส่วนของคนที่ไม่โสด ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ ตั้งใจทำงานขยันทำงานกัน ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานที่ดี อาจจะมีการติดต่อกัน พูดคุยกันทางด้านโซเชียล หรือใช้ไอทีหรืออินเทอร์เน็ตเข้ามาในการพูดคุย ถึงแม้จะอยู่บ้านเดียวกันก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกันโดยตรง อาจจะใช้โซเชียลในการสื่อสารกันซะมากกว่า